สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ยงนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับเด้อ สำหรับเช้านี้ก็จะ พามาดูนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการเจาะใส่ลูกบิดนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราเตรียม หัวพิณได้แล้วนะครับ ก็สรุปแล้วมันจะหนาประมาณ3เซนติเมตรนะครับ หนา3เซนติเมตร ก็จะครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็ 1.5 เซนติเมตร 1.5 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ เอาไขควง เจาะเข้าไปนะครับ เป็นไกด์นำครับผมไกด์นำสว่าน ถ้าเราไม่นำสว่านเนี่ย มันจะเกิดอาการแฉลบได้นะครับ ต้องนำนิดนึงนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยครับ ตอนนี้โต๊ะเราก็แดดแล้ว แล้วก็ทำกันที่ท้ายรถเลยครับตอนนี้ โฟกัสไม่เอ่ยมาแล้ว นี่ครับผมใช้หัวไขควงเล็กนะครับหมุน อันนี้หลังจากที่วัดแล้ว อันนี้ก็ต้องวัดด้วยไม้บรรทัดก่อนนะครับ แล้วเราก็มาอันนี้ข้างหนึ่ง คือใจตอนนี้มันจะทำเป็นพิณ2สายนะครับพิณตัวนี้ แต่ก็คือไม่แน่อนาคตผมอาจจะเปลี่ยนเป็น3สาย ผมก็เลย เอาไว้ที่จุดกึ่งกลางตรงนี้ก่อน ลูกบิดที่1นะครับ อันนี้สาย1สาย2เราก็จะถัดมาทางนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสาย2ถ้าเกิดว่าอนาคต เราอยากได้เปลี่ยนเป็นพิณ3สายแล้วก็สาย3ก็ลูกบิดอีกทีนึงก็มาฝั่งนี้ได้นะครับ คือมันจะยืดหยุ่นได้มากกว่านะครับ อันนี้สาย1จุดมาร์ก อันนี้สาย2ก็อยู่นี่ประมาณนี้ อนาคตจะได้3สายแล้วก็มา ปึ๊บ มาตรงนี้ครับ มันอยู่ที่ซาวนะครับที่เราต้องการนะครับ ไอ้2สาย3สายเนี่ย คือผมเล่นได้หมดนะครับทั้ง2สายทั้ง3สายแต่ว่า ถ้าเป็นซาวโบราณพริกเขาควาย ทางอุบลจริงๆนี่คือ2สายนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะได้ซาวที่ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้า3สายนี่มันก็จะใช้ประโยชน์ได้คือ ถ้าเราอยากเล่นเป็นลายเพลงที่เยอะหน่อยนะครับ หรือแม้กระทั่ง เอาไปแห่อย่างนี้นะครับ ก็ไปแห่ ที่เพลงจัดๆมีโซโล่มีอะไรด้วยเนี่ย จะเป็น3สายหรือว่าพิณ2คอเนี่ยมันจะ คือมันจะกว้างกว่านะครับ ครับผมสรุปก็ได้ประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็เจาะรูแล้วนะครับ ขัดแล้ว เจาะรูนะครับ อันนี้ดู ผู้อย่างนิดนึงมีปัญหานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีการ ซ้อร่องเพื่อใส่ลูกบิดลงไปอยู่นะครับ จะทำสูตรพิเศษนะครับ อันตรงนี้จะโดนซ้อนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ด้านหลังนะครับขัดเรียบ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะทำการพ่นนะครับ เดี๋ยวพ่นยูริเทนนะครับ ยูริเทนก็ จะเป็นสูตรพิเศษนะครับ ตัวนี้ จะเป็นยี่ห้อแพงหน่อยนะครับ โพลียูริเทนนะครับ ก็จะเป็นดีหน่อย แบบแห้งเร็วนะครับ แล้วก็เป็นแบบละเอียดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวพ่นเสร็จเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับก็พ่นยูริเทนแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ พ่นรอบแรกนะครับ เดี๋ยวรอ แห้งแล้วก็จะขัด จะพ่นเคลือบเงาอีกรอบนึงนะครับ ยูริเทนนี้ก็จะมีประโยชน์เรื่องการรักษาเนื้อไม้นะครับ รักษาเนื้อไม้ แล้วก็เคลือบเงา แล้วก็ทำให้ลายไม้เนี่ยมัน ชัดเจนขึ้นมานะครับ แต่ความเงาเนี่ย ความเงานี่มันจะขึ้นอยู่กับความเรียบด้วยนะครับ ใครอยากให้มัน เงาจัดๆลายไม้จัดๆก็ต้องทำให้มันเรียบๆด้วยนะครับ งานนี้ไม่เนียบก็อยู่ที่ความเรียบด้วย ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับผมติดตามตอนต่อไปนะครับผมว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ ครับผมสวัสดีครับ